เพิ่นว่าเบิ่งจังไดเบิ่งหญ้าหวายนะครับเนาะนี่ครับผม มันสิอยู่ตรงกลางน้อยหนึ่งนะครับเนาะนี่ เอากล้องก็บ่โฟกัสว่ะ นี่ครับเด้อนี่ครับเบิ่งครับนี่ แต่มันอยู่ แต่มันบ่งามอะครับนี่ มันสิเป็น นี่ครับใกล้ๆมือนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่เด้อครับ นี่ครับมันสิเป็นป่องอยู่น้อยหนึ่งนี่ครับนี่ น้ำสีแรงเลยครับแรงอยู่เดือน มุ่นนั้นสวยดีสวยงามนะครับแต่ว่ามันสีแรงอยู่น้อยหนึ่งนะครับเนาะแรงอยู่ ช่วงเดือน8เนี่ยนะครับ มุ่นนั้นฝนถือว่าฝนดีนะครับเนาะไปนำกัน อยู่ข้างหน้าอยู่หน้าเขามาถามเลขน้ำป๋าเฉยนะครับเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้2นะครับ2มาแต่2ครับงวดที่แล้วเลยมาถามมาตามน้ำเพิ่นใหม่นะครับงวดนี้เนาะ เอาไปไหนมา ไปไหนมา
ไป หาวัว
ไปหางัวคนเลี้ยงงัวครับคนเลี้ยงงัว ขายเลี้ยงบ่
ไปตัดหญ้ามัน
คนเลี้ยงงัวนะครับเนาะ อยู่ตรงไฮตรงหน้านะครับบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวพาไปถามเลขน้ำป๋าเฉยเลยครับเด้อ ว่าจะได้ตัวใดงวดนี้นะครับงวดที่แล้วเพิ่นให้2ไหมครับเบิ้งหลังจากที่เบิ้งหญ้าค่าแล้ว หญ้าหวายแล้วนะครับเนาะ เดือน8นี่มันสิแรงนะครับผู้ใดสิโตแอนเทศ ว่านเขาว่านน้ำก็จะเฝ้าว่านนะครับเด้อมันสิแรงเดือน8ผมว่า นี่ตามที่เบิ่งพี่กายนี่มันตามูนั่นก็สวยดีมัดมูนั่นครับมันสิ เสมอไปเรื่อยนะครับแต่มันสิแรงอยู่เดือนหนึ่งครับนี่เห็นบ่ครับมันเบาอยู่หน่อยหนึ่งนี่ครับนี่ หญ้าหวาย เบาอยู่หน่อยหนึ่งครับมันบ่งามอยู่หน่อยหนึ่งนะครับมันสิ เว้าหากันไหมครับ ผมว่าจักสิ8ได้หรอครับจักสิ81หรือ82นี่ครับ นอกจากนั้นนะฝนนี่เสมอกันนะครับเด้อ เอาที่เขาไปถามเด็กน้ำป๋าเฉยเนาะ นั่งอยู่ทางไหนเนาะบัดเนาะ เดี๋ยวไปหากันครับนั่งอยู่ทางไหนครับ อยู่ทางไหนวะ ฝนตกมาเนี่ยก็เป็นสิละครับ เอาคุณ อยู่กอไผ่ก่อนครับไปถามนะครับเนาะ สิไปเบิ่งว่ามันใดตัวใดนะครับเนาะ ได้เลขได้ไปเลขกันนะ มาเฉย ได้ไปเลข ว่าคือวางสันเนาะบันเนาะ บันว่าหันให้2ตัวเดียวไหมครับงวดว่าหัน เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้นะครับเนาะว่าจะได้ตัวใดนะครับเนาะ อ๋อ เลขตัวเดียวเลยตัวไหน เลขตัวเดียวไหม วิ่งไหนวิ่งหยัง ฮะวิ่งหยังวะเนี่ย กำลังเกียงอยู่ครับ ฮะ
81
81
81 83
8ได้8ตัวเดียวดิ
81 83
ไอ้เบิ้งเขียนมาเบิ้งว่าเป็นจังได
ล้างหมด
<laughs> ต้องเอาตัวเดียวน้ำเนี่ยเอาตัวเดียวน้ำเนี่ยเขียนตัวเดียวให้มันน้ำเนี่ย เลขวิ่งตัวเดียวแหม่ เอาจากเลขวิ่งตัวเดียวน้ำแม่นะครับ กำลัง เร่งอยู่ครับ บนล่างไม่ได้จะบ่ต้องว่าล่างตัวเดียวดอก กันไปพร้อม
18
วงกลมเลย18ว้าวบักยางงามเลยครับได้เลข8ตัวเดียวนะป๋าเฉยนะครับเด้อนี่ครับ เดี๋ยวผมจะลอกให้ไหมนะครับเนาะมาเบิ่งกันนะ นี่นะครับเด้อ เอานี่ครับเดี๋ยวผมจะไปลอกให้ไหมเดี๋ยวจะได้เบิ่งใหม่อีกทีนึงผมจะเอาเลขผมใส่อีกทีนึงนะครับเนาะว่าได้ตัวใดยังสินะครับ นะครับเด้อจับกันนะจับแบบกันนะ จับแบบมันละนี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะไปลอกให้ไหมนะครับเด้อนี่ครับ ผมจะไปลอกให้ไหมนะครับเนาะไปลอกแล้วเฮ็ดให้ไหมอีกทีนึงผมจะเอาสูตรของผมใส่พร้อมนะครับเด้อวันที่ตรงกันบ่นะครับ งวดที่แล้วมันก็ได้9กับ0นะครับงวดที่แล้วนะ ถ้าเบิ่งงวดนี่สิว่าจะเป็นจังไดนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงงามาถามเหล็กน้ำปลาเฉยนะครับเด้อได้แล้วงวดนี่ครับ ได้แล้วเขาในแม่ครับให้พี่ให้น้องเฮาให้ FC เฮา สำบายนะครับเนาะแต่เลขเราเลขวิ่งเราสิบ่ค่อยพลาดเลยครับ เดี๋ยวผมจะจับทั้งผมใส่อีกนะครับเด้อจับใส่มันตรงกันบ่นะครับเนาะ นี่นะครับ งวดวันที่16นี่ครับสิฮอดนี่ไหมครับ16เดือน6นี่ครับเดือนมิถุนายนนี่ครับ เอาเดี๋ยวพอกันนะครับเนาะเดี๋ยวพอกันไหมเดี๋ยวพอกันไหม เดี๋ยวผมจะจับเลขผมให้ไหมแล้วผมจะเฮ็ด ลงให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาเดี๋ยวค่อยพอกันใหม่นะครับเนาะ หลังจากที่กลับมาจากหาปลาเฉยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งแล้วจะมาเขียนให้ใหม่นะครับเด้อที่เราเขียนมาให้นะครับ เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับมันเป็นกำลังใจนะครับเนาะ เดี๋ยวมีอย่างดีๆผมก็สิหามาให้เบิ่งนะครับเนาะหามาให้เบิ่งให้หยังนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งนะครับเด้อว่าจะได้ตัวใดนะครับเนาะ ว่าเลขผมกับเลขเล่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ เขาไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ พาเขาไปเบิ่งนะครับเด้อวันนี้ ออกมาเขามาตะหน้าล่ะครับ เขามาหอดบ้านล่ะครับนี่ ตอนนี้อยู่ในบ้านนะครับ เด้อ ให้พาไปเบิ่งนะครับเนาะว่าใดตัวใด งวดนี้มีหยังแหน่จังซี่นะครับเราให้เลขแม่นอยู่นะครับป๋าเฉย งวดที่แล้วมันก็ได้ ตอนที่เราให้2มาไหมครับ เราไปให้เราไปมัก24ไปจังซั่นนะครับเลขวิ่งแกนี่แม่นอยู่เด้ครับเลขวิ่ง ป๋าเฉยไหมครับ เอาเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งนะครับเนาะว่าได้ตัวใดเนี่ยผมมาหลอกแล้วครับหลอกใหม่แล้ว เอามาเบิ่งกันนะครับเนาะว่าจะเป็นตัวใดนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อนี่นะครับเด้อ นี่ที่เพิ่นหลอกมาให้ไหมครับนี่ครับ ของป๋าเฉยนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมมาหลอกใหม่นะครับนี่ครับ ที่เด็ดป๋าเฉยเนี่ยครับเราซิมีนี่นะครับ เด้อ นี่ครับมี วิ่ง8ครับแล้วก็มี65 64 81 83นะครับ งวดนี้เด้อครับเด้องวดวันที่16 มิถุนายนนี่แหละครับ นี่ครับไปตัวนี้นะครับของป๋าเฉย แล้วเบิ่งเลขผมครับบัดนี้งวดที่แล้วผมให้ นี่นะครับเด้องวดที่แล้วนี่ นี่นะครับเนาะ นี่ครับงวดที่แล้วนะครับผมให้ตัวนี้นะครับงวดที่แล้ว เห็นไหมครับเด้องวดที่แล้ว90นะครับไอ้วิ่งเก้ากับ0วิ่งเก้านะครับ นี่เด้อครับเด้องวดที่แล้วนะครับ ผมให้ไปงวดที่แล้ว มาเบิ่งของงวดนี่นะครับเนาะ เบิ่งของงวดต่อมานี่ครับนี่งวดสีไม้นะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับงวดสีไม้ครับตรงกับป๋าเฉยเลยครับนี่ครับ ตรงกับป๋าเฉยเลยครับเด้อนี่ครับ เอาครับ เอาครับแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอไปแล้วครับ แคปหน้าจอได้ครับเด้อเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อ เอา แชร์นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ จะมีผู้โศกผู้หมานอยู่ที่ครับ เดี๋ยวงวดนี้ลงเป็น YouTube นะครับเด้องวดนี้ครับ นี่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้ออันนี้ของงวดที่แล้วนะครับนี่ ลงมาอันนี้เป็นเลขป๋าเฉยนะครับเนาะ เลขป๋าเฉยนะครับ เลขป๋าเฉยอันนี้เลขผมครับนี่ครับ ตรงกันอยู่คู่หนึ่งนะครับ เด้อนี่ครับ อันนี้งวดนี้นะครับ เด้อนี่ครับของงวดของผมนี่ครับอันนี้ของผมนะครับ เอาซ้ำอีกนะครับเนาะ แคปหน้าจอเลยครับนี่แคปได้แคปเลยครับ เอาซ้ำอีกแล้วครับเอาสวัสดีครับ สุขดีนะครับเด้อสุขดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี